สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากกรณีที่ YouTube ช่องหนึ่งนะครับได้ปล่อยคลิปเสียงปริศนานะครับไปทั้งหมด สี่ อี พี นะครับผู้หญิงคุยกับคนในหมู่บ้านกกอกโดยคนในบ้านกกอกนะครับตั้งข้อสันนิษฐานว่า ตอนเจอศพน้องชมพู่นะครับแล้วส่งไปตรวจชันสูตร นะครับครอบครัวไม่เห็นมีใครไปสักคนมีแต่ลุงพลที่ตามไปนะครับตั้งแต่รับศพลูกมาที่จังหวัดอุบลนะครับ มาไว้ที่บ้านก็เตรียมที่จะเผา ล่าสุดนะครับ ทีมข่าวได้เดินทางไปสอบถาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูลนะครับประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม วิทยาลัยรัฐกิจมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับกล่าวว่า หากจะวิเคราะห์เรื่องการวางศพน้องชมพู่นะครับในที่โล่งซึ่งจะต้องเป็นกรณีที่มีคนทำให้น้องชมพู่ตายจะต้องดูวัตถุประสงค์ของการพาเด็กขึ้นไปบนเขาเพราะอะไรนะครับมีเจตนาหวังจะข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการขึ้นไปบนเขาด้วยร่างกายที่น้องชมพู่นะครับเป็นเด็กอ่อนแอกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นลมหรือหมดสตินะครับดังนั้นคนที่พาน้องขึ้นไปนะครับอาจจะต้องการวางศพน้องไว้ในที่โล่งเพื่อทำให้เห็นว่าน้องชมพู่เดินหลงทางมาตายเองนะครับเพราะวิสัยของคดี ฆาตกรรมส่วนใหญ่นะครับคนร้ายมักจะปิดบังซ่อนเร้นอำพรางหรือชำแหละและถ้าทำแบบนั้นกับน้องชมพู่นะครับภายหลังก็จะรู้ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นการตายแบบผิดปกติตำรวจก็จะมุ่งตามหาคนร้ายเพียงประเด็นเดียวนะครับ ส่วนเหตุผลที่ไม่นำศพน้องชมพู่นะครับไปซ่อนให้มิดชิดนะครับหรือซ่อนในถ้ำและซอกหินนะครับดร.กฤษณพงศ์บอกว่าอย่าลืมว่าการซ่อนศพนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจะเหลือกระดูกกะโหลกที่เชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนของเด็กให้เห็นฉะนั้นข้อสันนิษฐานก็จะพุ่งเป้าไปที่เด็กถูกฆาตกรรม เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้นะครับว่าวิเคราะห์ไว้อย่างไรบ้าง คนแรกบอกว่าแม่บอกว่าถ้าน้องโดนอุ้มรองเท้าน่าจะตก นี่รองเท้าไปโผล่ตรงใกล้ๆศพเป๊ะเลยคนต่อมานะครับบอกว่า เมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้คนถัดมานะครับบอกว่าคนร้ายตัวจริงพากันร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วค่ะลุงพลป้าแต๋นสู้ๆนะคะคนถัดมานะครับบอกว่า คดีนี้ตำรวจปิดปากเงียบไม่มีอะไรคืบหน้าจากฝ่ายตำรวจ คนถัดมานะครับบอกว่าคนในสนิทนั่นแหละมันจะมีคนคนหนึ่งเป็นคนชอบวางแผนชอบปั่นสุดจัดคนคนนี้มันร้ายกาจ คนถัดมานะครับบอกว่าฟ้ามีตาอยู่แล้วถึงเวลาแล้วออกมายอมรับซะเถอะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญนั้นได้ออกมาวิเคราะห์นะครับคดีนี้อย่างกระจ่างเลยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่าน ความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากทางสารวัตรแรมโบ้นะครับได้วิเคราะห์คดีน้องชมพู่อย่างกระจ่างดังนี้ครับ พันตำรวจเอกสุรโชคเจตดาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญนะครับและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าคลิปเสียงที่มีการคาดว่ามีคนวางร่างน้องชมพู่นะครับบนโขดหินที่โล่งแจ้งนะครับ สื่อถึงคนร้ายเตรียมการมาอย่างดีสามารถซ่อนในถ้ำหรือซอกหินก็ได้เพื่อไม่ให้คนเห็นนะครับแต่คนร้ายนะครับต้องการให้คนมาเห็น แต่ต้องผ่านไปหลายวันแล้วเพื่อให้ร่างน้องเน่าเปื่อยนะครับเมื่อพบศพแล้ว ทำให้ไม่สามารถพิสูจน์การเสียชีวิตได้ที่ไม่มีรอยยุงกัดเพราะน้องเสียชีวิตจากด้านล่างน้องชมพู่ไม่มีทางที่จะเดินหลงทางไปจนเสียชีวิตอย่างแน่นอนคาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากคนทำร้าย ซึ่งพบรอยแผลบนร่างเหมือนโดนของมีคมแทงสองจุดที่ก้นเชื่อว่าน้องเสียชีวิตด้านล่างคนร้ายต้องการให้คนเห็นจึงมาวางร่างไว้เวลากลางคืน ตามเส้นทางที่มีการนำวัวควายมาเลี้ยงส่วนเรื่องที่คนในคลิปเสียงที่หมอปลาปล่อยมา สี่ อี พี นั้นทาง YouTube และผู้ชายคนในคลิปออกมาพูดว่าพูดโกหกเพราะรำคาญคนที่คุยด้วยส่วนตัวมองว่าคงกลัวเรื่องคลิปเสียงกลัวโดนฟ้องร้องหรือสอบเป็นพยานจึงออกมาพูดแบบนั้นมองว่าตำรวจน่าจะนำตัวคนพูดไปสอบปากคำและขอย้ำว่าคลิปที่ปล่อยออกมานั้นเป็นหลักฐานสำคัญมีประโยชน์มากทำให้เรานั้นมองเห็นภาพในคดีนี้มากขึ้น ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้กันดูนะครับ คนแรกนั้นบอกว่า น้องเสียจากข้างล่าง แล้วเอาน้องไปไว้ข้างบนบ้านหรือเปล่า ที่แม่น้องบอกว่าไม่อยากขึ้นไปนอนข้างบนบ้าน กลัวอะไรหรือเปล่า บ้านก็บ้านเรา คนที่เสียก็ลูกของเรา แล้วทำไมต้องไม่กล้าขึ้น บนบ้านตัวเองนะ คนธรรมานะครับบอกว่า เจตนาให้คนอื่นเห็นเพื่อต้องการเอาร่างน้องมาทำพิธีเผาไง ทำไมต้องคิดมาก คนธรรมานะครับบอกว่า เอ๊ะ คนมีสีเอวไม่นอ ญาติญาติมีใครรู้จัก คนมีสีไม่นอ ฮูฮู เกมทั้งเข่งแน่นอน คนธรรมานะครับบอกว่า ยังไงก็เชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำร้ายน้อง มองจากหลายๆอย่าง บวกแรงจูงใจก็ไม่มี คนธรรมานะครับบอกว่า มันต้องทำเป็นทีมนะ เชื่อว่าทำคนเดียวไม่ได้หรอก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ที่ทางสารวัตรแรมโบ้นะครับ ได้วิเคราะห์ไว้นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ แฟนคลับลุงพลทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดภายหลังที่มีคลิปเสียงนะครับ ออกมาถึง สี่ คลิปนะครับ จากที่หมอปลาได้เผยแพร่นะครับ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับ เปิดเผยว่าคลิปเสียงนี้นะครับจะเชื่อถือได้หรือไม่นั้น เจ้าหน้าที่ต้องนำไปพิสูจน์ว่าเรื่องราวที่พูดไปนะครับ เป็นไปได้ขนาดไหน ส่วนประเด็นนะครับที่พ่อกับแม่น้องชมพู่นะครับ ขึ้นเขาไปตอนตีหนึ่งนะครับ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ตามที่ผู้ใหญ่บ้านบอกในคลิปนะครับ วันนั้นป้าแต๋นนะครับ ไปที่บ้านน้องชมพู่ช่วงเช้านะครับ พบกับยายสมควรนะครับ บอกว่าแม่ขึ้นไปหาน้องชมพู่นะครับ ยังไม่กลับลงมา ลุงพลนะครับบอกอีกว่า ถ้าคลิปนี้นะครับมีมูลความจริงนะครับ คงต้องเป็นเรื่องที่ตำรวจสืบหาความจริงต่อไป ขณะเดียวกันนะครับ ตนฟังคลิปเสียงแล้วนะครับ คิดว่าคนพูดไม่น่าจะพูดเพราะถูกบังคับนะครับ ไม่น่าจะตอบแบบรำคาญ แต่พูดออกมาจากความรู้สึก ขณะเดียวกันนะครับ ประเด็นที่มีคนบอกว่าคนร้ายอยู่ใน บ้านนั้นนะครับ หมายความว่าอย่างไร คงจะต้องไปถามคนที่พูดนะครับ ส่วนกรณีนะครับที่ Facebook หมอปลาช่วยด้วยนะครับ เผยแพร่คลิปเสียงการสนทนาของหญิงกับชายคนหนึ่งนะครับ ที่มีเสียงคล้ายกับ นายนิ่มเงินนามนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับ โดยเนื้อหาการสนทนาเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นั้นนะครับ ทีมข่าวได้เดินทางไปที่หมู่บ้านกกอกนะครับ ได้พูดคุยกับนายม็อกนามสมมุตินะครับ พยานของลุงพลนะครับ ในฐานะคนในหมู่บ้านเปิดเผยนะครับ ว่ากรณีคลิปเสียงที่หลุดออกมานะครับ มีการพูดคุยทำนองว่าแม่น้องชมพู่นะครับ ขึ้นเขาไปตอนตีหนึ่งเมื่อ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม เพื่อตามหาน้องชมพู่นะครับ เพียงลำพัง ส่วนตัวไม่ทราบว่าจริงหรือไม่นะครับ เพราะเริ่มค้นหาชมพู่ในช่วงสาย แล้วนะครับ ในการค้นหา คนละทางนะครับไปทางอ่างกบนะครับไม่ได้ขึ้นไปยังเส้นทางเจอศพนะครับและไม่ได้แวะบ้านน้องชมพู่เลยนะครับจึงไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือไม่ แต่ภายหลังนะครับวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ตนได้ยินชาวบ้านพูดคุยกันหนาหูว่าพ่อแม่แอบไปหาลูกนะครับที่ภูเหล็กไฟเพียงลำพังนะครับซึ่งไม่รู้ว่าไปถึงไหนนะครับดังนั้นหากย้อนดูคำสัมภาษณ์เก่านะครับที่แม่ของน้องชมพู่นะครับเคยพูดเอาไว้ก็จะรู้ว่าเคยพูดจริงว่าไฟส่องกบแบตหมดนะครับส่วนเรื่องที่ตาชาญนะครับมีการพูดในลักษณะทำนองว่าคนร้ายคือคนในบ้านนั้นนายม็อกนะครับบอกว่า ตนขอไม่แสดงความคิดเห็นเพราะไม่รู้ว่าตาชาญนะครับว่าต้องการสื่อสารถึงอะไรนะครับและ ถ้าหากพูดไปนะครับก็จะสร้างความเดือดร้อนนะครับรวมถึงทำให้เกิดความแตกแยกดังนั้นขอไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ